อนุญาตสอบถามได้ไหมคะผ่าคลอดมาจะสองเดือนแล้วค่ะประจำเดือนยังไม่มาแบบนี้ปกติไหมคะทีนี้ถามว่า คลอดลูกมาแล้วประจำเดือนยังไม่มาปกติไหมสิ่งที่เจ้าหน้าที่จะถามกลับไปคือหนึ่งให้นมลูกไหมคะหรือว่าคุมกำเนิดไหมเอ่ย หนึ่งถ้าสมมติว่าคุณแม่คนนั้นให้นมลูกการที่เราให้นมลูกเรามีนมเพราะเรามีฮอร์โมนของการสร้างนมแม่เรามีนมเพราะเรามีฮอร์โมนของการสร้างนมแม่รังไข่ถูกกดการทำงานไว้คือว่ามันก็จะบอกคุณแม่บอกว่าเออเธอไปให้นมลูกก่อนนะคะเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงคนนั้นนะคะเริ่มให้นมลูกลดน้อยลงหมายถึงว่าคือลูกไม่ได้ดูดถี่หรือว่าเริ่มมีการเสริมนมอื่นๆเข้ามาด้วยไม่ได้ปั๊มนมถี่บ่อยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ ฮอร์โมนของการ รังไข่ค่ะกลับมาทำงานได้คุณแม่ก็จะเริ่มกลับมามีประจำเดือนได้ดังนั้นก็คือว่าถ้าตราบใดที่เรายังคงมีการให้นมลูกตราบใดที่เรายังคงมีการให้นมลูกนะคะเนาะรังไข่อาจจะถูกกดก็อาจจะทำให้คุณแม่ค่ะประจำเดือนไม่มาประจำเดือนมาช้ามาไม่สม่ำเสมอสามารถที่จะเจอได้โอเคไหมคะหรือถ้าสมมติว่าคุณแม่คนนั้นเป็นคุณแม่ที่คลอดมาแล้วคุมกำเนิดเลยยกตัวอย่างเช่นคุณแม่คลอดมาปุ๊บหนูกินยาคุมเลยค่ะหนูฝังยาคุมเลยค่ะหนูใส่ห่วงค่ะหนูฉีดยาคุมค่ะอ่ะถ้าคุณแม่คนนั้นมีการคุมกำเนิดด้วยยาคุมการคุมกำเนิดบางอย่างของคุณแม่อาจจะมีผลทำให้คุณแม่ค่ะไม่มีประจำเดือนโอเคไหมคะเออแค่นั้นเลยเนาะดังนั้นให้คุณแม่ไปดูก่อนว่าเกิดจากอะไร